สวัสดีครับผม ช่างโดมนะครับจากเพจร้านโชควลีบาดาลนะครับ มีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ กดติดตามได้นะครับ ถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับบาดาลอะไรดีๆ ก็จะเอามาแชร์ให้ทุกท่าน ได้เข้ามาติดตาม ข้อมูลความรู้นะครับ วันนี้เราลงพื้นที่ที่อำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนคร มาทำการเจาะบาดาลขนาด หก นิ้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้เพื่อ เอ่อ ลูกค้าจะเปิดร้านอาหารนะครับ อ่า เจาะน้ำไว้ใช้ในในร้าน เป็นลักษณะนี้นะครับ ร้านอาหารลูกค้า ชื่อว่าปางช้างเผือกนะครับ ใครมีโอกาสมาสกลก็แวะเข้ามาเที่ยวได้ครับ ปางช้างเผือกก็จะเป็นการแสดงช้างอะไรพวกนี้นะครับ เป็นแห่งแรกของสกลนครอยู่ที่อำเภอเต่างอยนะครับ อ่า ตอนนี้เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการใส่ท่อกันพังให้ลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าบอกว่า จ่ายเหมาไปเลย บ่อนี้โอกาสพังค่อนข้างน้อย แต่ลูกค้าอยากได้ความสบายใจเราก็เลยซื้อมาใส่ให้นะครับ ก็ทำการ เซาะร่องผ่าผ่าท่อแล้วก็ติดตั้งลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้งปั๊ม submerse นะครับ ลูกค้าก็ให้เรา ทำการหาปั๊มมาหย่อน เพื่อดึงน้ำขึ้นมา ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตอนนี้ เราก็มีบริการทำให้ฟรีนะครับ ตัวนี้ถ้าท่านเจาะบาดาลกับเราแล้วอยากให้ติดตั้งปั๊มแบบนี้นะครับ ก็สามารถหาปั๊มหรือให้เราเป็นคนหาก็ได้ครับ ตอนนี้เราไม่ได้บังคับลูกค้าแต่อย่างใดนะครับ ถ้าท่านมีปั๊ม อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว ซึ่งปั๊มของท่านก็ควรที่จะเหมาะสมกับน้ำในบ่อด้วยนะครับ ที่เรารับประกันกัน ก็อาจจะเป็นหนึ่งแรงแรงครึ่งอะไร เดี๋ยวคุยกันนะครับ ว่าท่านมีแบบไหน เราก็ทำการ ติดตั้งให้ฟรีได้ครับ เพียงแค่ไปหาอุปกรณ์มาให้เราเนาะ ครับ แล้วก็เบียร์ลังหนึ่ง <laughs> ครับ หยอกหยอกครับ อ่า ตอนนี้นะครับกำลังหย่อนลงลงไป เราจะทำการหย่อนไป สี่สิบสี่ เมตรนะครับ ตัวนี้ อ่า เจาะไปประมาณ ห้าสิบ กว่าเมตรนะครับ เจอน้ำพอที่ สี่สิบ เมตร แล้วก็เจาะลงไปเผื่อให้สักหน่อย ปรากฏว่าไม่เจอน้ำเพิ่ม แล้วก็ทำการหยุดนะครับ เพื่อป้องกันว่าข้างล่างอาจจะเป็นโพรงแห้งหรือเป็นทรายอะไรอย่างนี้ มันอาจจะเกิดความเสียหายต่อบ่อบาดาลได้ นะครับ อ่าและนี่คือ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราทำการ หย่อนปั๊มเสร็จแล้ว แล้วก็เอาน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ปริมาณน้ำปริมาณน้ำบ่อนี้ที่ผมเอาขึ้นมานะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน ลิตรนะครับ ต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ใช้ปั๊มแรงครึ่งครับ เพราะว่าเราเจาะได้น้ำเยอะพอสมควรเลยก็เอา น้ำขึ้นมาให้ลูกค้าตามที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็แนะนำกันไปว่าใช้ปั๊มได้แบบไหนแบบไหนบ้าง ซึ่งเราจะรู้นะครับตอนเจาะว่าน้ำในบ่อมีปริมาณเท่าไหร่ อันนี้เรารู้ชัดชัดเจนแล้วครับ ก็ หลอกกันยากครับไอ้รถของผมนี่คือถ้าเจอน้ำก็เห็นน้ำด้วยกัน ถ้าไม่มีน้ำก็คือไม่มีน้ำนะครับ อ่า ซึ่ง ถ้าใครอยากได้บ่อบาดาลแบบนี้นะครับ ก็โทรมาหาเราได้ ราคาเจาะของผมก็อาจจะสูงนิดนะครับ แต่ให้ท่าน เอ่อมั่นใจได้เลยว่าท่านจะได้บ่อน้ำบาดาลที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ได้ปริมาณน้ำชัดเจนนะครับ คุยกันแบบตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ใช้น้ำแบบสบายใจ ก็ไม่ต้องพะวังว่าน้ำมันจะหมดเมื่อไหร่บ่อมันจะถมตอนไหน หรือช่างจะรับสายหรือเปล่า เบอร์ผมเบอร์นี้มีเบอร์เดียวนะครับ ก็โทรมาหาได้ทุกเมื่อสำหรับท่านที่เจาะไปแล้วนะครับ เวลามันมีปัญหาโทรมาหาผมได้ทุกเมื่อ ผมไม่เคยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ เอ่อเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ทีเบอร์ลูกค้าหายเกลี้ยงครับ เบอร์ลูกค้าเยอะครับในโทรศัพท์ นะครับ ก็โทรมาได้ครับตามเบอร์โทรที่ท่านเห็นตามคลิปนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สาม เก้า หก หก ศูนย์ โชควดีบาดาล สวัสดีครับผม